ในบางครั้งความดูแพงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราสวมใส่ แต่อยู่ในพลังที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว คุณอาจเคยเจอใครบางคน ที่แม้แต่งตัวเรียบๆ แต่กลับมีบางอย่าง ที่ทำให้ต้องเหลียวมอง พูดน้อย แต่ทุกคำกลับมีน้ำหนัก เดินเข้ามาเงียบๆ แต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งนั้นคือออร่าของความมั่นคงภายใน ที่มาจากจิตใจที่สงบ มั่นใจ และไม่ต้องแข่งขันกับใคร ในทางจิตวิทยา นี่คือพลังที่เรียกว่า emotional presence พลังของคุณที่อยู่กับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ และนั่นคือเหตุผลที่บางคนดูแพงโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะเขามีสิ่งของราคาแพง แต่เพราะเขามีจิตใจที่มีคุณค่า ซึ่งสะท้อนผ่านทุกท่าที ต่อไปนี้คือพฤติกรรมทางจิตวิทยา ที่คนมีออร่าดูแพงโดยธรรมชาติ มักทำโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง ความนิ่ง และการไม่รีบพิสูจน์ตัวเอง คนที่มีเสน่ห์ดูแพง มักไม่พยายามพูดเพื่อให้คนอื่นชอบ การมีความมั่นใจเงียบๆที่ไม่ต้องประกาศ ความนิ่งคือภาษากายของคนที่มั่นคงในตัวเอง และในเชิงจิตวิทยา ยิ่งเราพยายามน้อยเท่าไหร่ สมองของคนรอบข้างจะยิ่งสนใจและอยากรู้จักมากขึ้น เพราะความนิ่งดึงดูดได้มากกว่าความพยายาม คนบางประเภทที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเลย แต่กลับน่าดึงดูดจนใครๆก็อยากเข้าหา นั่นเพราะความนิ่งและการไม่รีบพิสูจน์ตัวเอง คือเสน่ห์อันลึกซึ้งที่ให้พลังเงียบแต่ทรงอิทธิพล ความนิ่งคือพลังที่ดึงดูดโดยไม่ต้องพูด คนที่มีความนิ่งไม่ได้หมายถึงคนเฉยชา แต่คือคนที่รู้เท่าทันอารมณ์ตนเอง การไม่ตกใจกับความเงียบ ไม่ต้องรีบพูดเพื่อเติมเต็มบรรยากาศ เพราะเข้าใจว่าพลังบางอย่างในตัวเรา มันจะพูดแทนเราเอง ความนิ่งทำให้คนอื่นรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย มันคือสัญญาณของวุฒิภาวะทางอารมณ์ ที่บ่งบอกว่าเราควบคุมพลังภายในได้ ไม่วุ่นวาย ไม่หุนหัน และไม่ต้องแย่งความสนใจ การไม่รีบพิสูจน์ตัวเอง คือจิตวิทยาของคนดูแพง คนที่ดูแพงจริงๆ ไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าหรือฐานะ แต่เพราะพวกเขาไม่รู้สึกต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะรู้คุณค่าของตัวเองดีอยู่แล้ว เมื่อคุณไม่รีบอธิบาย ไม่รีบแก้ตัว ไม่รีบทำให้ใครเชื่อ คุณกำลังสื่อสารด้วยความมั่นใจในระดับลึก คนแบบนี้จะมีพลังเงียบที่ดึงดูดอย่างประหลาด เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่มักถูกดึงดูดโดยความสงบที่มีอำนาจ มากกว่าความพยายามที่ฟุ้งเสียง คนที่ไม่รีบพิสูจน์ มักเข้าใจว่าเวลาจะพูดแทน ในทางจิตวิทยา คนที่มั่นคงในตัวเองจะไม่ใช้พลังเพื่อแข่งขันกับใคร การปล่อยให้การกระทำเป็นสิ่งยืนยันในตัวมันเอง เพราะความจริงไม่ต้องรีบอธิบาย มันจะชัดขึ้นเองเมื่อเวลาผ่านไป ความนิ่งแบบนี้คือความสงบที่มาพร้อมอำนาจภายใน ซึ่งทำให้ดูแพง ดูน่าเชื่อถือ และน่าค้นหาในเวลาเดียวกัน เสน่ห์ของความนิ่งไม่ต้องวิ่งตามความสนใจของใคร คนที่มีเสน่ห์และดูแพง มักไม่ต้องพยายามให้ใครชอบ การอยู่ในพลังของการเลือก ไม่ใช่การขอให้ถูกรัก เพราะเมื่อคุณหยุดวิ่งตามสายตาคนอื่น คุณจะเริ่มเปล่งประกายด้วยความจริงแท้ของตัวเอง และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริง เสน่ห์ที่มาจากความสงบในใจ ฉะนั้นความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา การไม่รีบพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง คนแบบนี้มักมีพลังที่ดูแพง ดึงดูด และน่าค้นหา เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ เพียงแค่อยู่ ก็ทำให้คนรอบข้าง รู้สึกถึงออร่าของความมั่นคงและคุณค่า สอง การเคารพตัวเอง ความดูแพง เริ่มจากการไม่ลดค่าตัวเองเพื่อใคร คนที่รู้คุณค่าตัวเอง จะไม่ยอมให้ใครใช้คำพูดทำลาย การรู้ว่าอะไรควรอยู่ในชีวิตและอะไรควรปล่อยไป ในทางจิตวิทยา คนที่มีขอบเขตชัดเจน จะส่งพลังว่าเราไม่ง่ายต่อการถูกรบกวน และนั่นทำให้คนอื่นเกรงใจ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย คนที่ดูแพงและมีเสน่ห์ไม่ได้มาจากการแต่งตัวหรู หรือพูดจาดูดีเท่านั้น แต่เกิดจากพลังภายในที่เรียกว่าการเคารพตัวเอง เพราะเมื่อเรามีขอบเขตที่ชัดเจน รู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน เราจะไม่ยอมให้ใครลดคุณค่าของเราได้ง่ายๆ และนั่นแหละคือเสน่ห์เงียบที่ทำให้คนอยากเข้าหาโดยไม่รู้ตัว การเคารพตัวเองคือจิตวิทยาของความมีคุณค่า ในทางจิตวิทยา การเคารพตัวเอง หรือ self respect คือการมองเห็นคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องให้ใครมารับรอง คนที่มี self respect จะไม่อ้อนวอนให้ใครมารัก เพราะพวกเขารักและให้เกียรติตัวเองก่อนแล้ว คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ทำให้ทุกคนพอใจ แต่คือคนที่กล้ายืนอยู่ในความจริงของตัวเอง โดยไม่สูญเสียความสุภาพหรือความมั่นใจ เคารพตัวเองคือการรู้ว่าอะไรเหมาะกับเรา คนที่ดูแพงจริงๆ จะไม่พยายามยัดเยียดตัวเองเข้าไปในที่ที่ไม่ใช่ ไม่ฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน และไม่ลดมาตรฐานเพื่อให้ใครพอใจ การเข้าใจว่าความสงบมีค่ากว่าความสนใจ และคุณค่าในใจเรามีค่ากว่าการยอมให้ใครมากำหนด นี่คือเหตุผลที่คนแบบนี้ดูมีพลัง ดูน่าค้นหา เพราะการเลือกสิ่งที่คู่ควรกับความสงบในใจตนเอง การเคารพตัวเองทำให้เราวางตัวมีระดับ เมื่อคุณให้เกียรติตัวเอง คุณจะพูดนุ่มนวลแต่ชัดเจน ใจดีแต่มีขอบเขต สุภาพแต่ไม่ยอมให้ใครล้ำเส้น นั่นคือจิตวิทยาของคนมีเสน่ห์ดูแพงที่แท้จริง เพราะเขาไม่ต้องตะโกนเพื่อให้ใครเห็นค่า แต่ทำให้คนอื่น รู้สึกถึงคุณค่านั้น ผ่านท่าที การวางตัว และพลังในสายตา คนที่เคารพตัวเองไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เสน่ห์จะจางทันที เมื่อเราหลงเข้าไปในเกมของการเปรียบเทียบ คนที่มีเสน่ห์ในระดับลึก เข้าใจว่าความแตกต่างไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครลอกได้ เมื่อคุณเลิกมองว่าตัวเองด้อยกว่าหรือดีกว่าใคร คุณจะมีพลังของความสงบที่นุ่มนวล เป็นพลังที่ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสบายและไว้วางใจ ฉะนั้นการเคารพตัวเอง คือรากฐานของความดูแพงในจิตใจ เพราะเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองมีค่า คุณจะไม่ต้องไล่ตามการยอมรับจากใครอีก คุณจะมีเสน่ห์จากความสงบ ความมั่นคง และความจริงใจในตัวเอง คนที่เคารพตัวเอง ไม่ต้องพูดว่าฉันมีค่า แต่ทุกการกระทำของเขา สะท้อนคุณค่านั้นออกมา และนั่นคือเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากเข้าหาโดยไม่รู้ตัว
สาม การใช้ความอ่อนโยนอย่างมีขอบเขต เสน่ห์ที่ดูแพง ไม่ใช่เย็นชา แต่คือ อ่อนโยนอย่างมีขอบเขต การเข้าใจอารมณ์คนอื่น แต่ไม่แบกรับทุกอย่าง จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional maturity วุฒิภาวะทางอารมณ์ คนที่อยู่ใกล้จึงรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และอยากเข้าใกล้ ความอ่อนโยนกลายเป็นของมีค่า แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีใช้มันให้มีพลัง เพราะความอ่อนโยนที่แท้จริง ไม่ใช่การยอมทุกอย่าง และไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่นุ่มนวลแต่มั่นคง ที่ผสมผสานระหว่างหัวใจที่อ่อนโยน และขอบเขตที่ชัดเจน ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ในทางจิตวิทยา คนที่อ่อนโยนอย่างแท้จริง มักเป็นคนที่เข้มแข็งภายใน การไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ หรือเสียงดังเพื่อพิสูจน์จุดยืน แต่สามารถแสดงความเมตตาโดยไม่ถูกกลืน คนที่ดูแข็งและมีเสน่ห์ มักไม่ใช่คนที่แข็งกร้าว แต่คือคนที่อ่อนโยนอย่างมีขอบเขต การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้าใจ และเมื่อไหร่ควรปกป้องพลังของตนเอง ความอ่อนโยนอย่างมีขอบเขต คือจิตวิทยาของคนมีค่า คนบางคนอ่อนโยนจนปล่อยให้คนอื่นละเมิดขอบเขต จนกลายเป็นการสูญเสียตัวตนโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่อ่อนโยนอย่างมีขอบเขต จะมีพลังของความชัดเจนที่อ่อนโยน การสามารถพูดคำว่าไม่ได้ด้วยรอยยิ้ม สามารถปฏิเสธโดยไม่ทำร้ายใคร และยังคงรักษาความสงบในใจไว้ได้ นี่คือเสน่ห์ที่ละเอียดอ่อน แต่ทรงพลังมากในเชิงจิตวิทยา การมีขอบเขต คือเส้นแบ่งของความเคารพ ความอ่อนโยนโดยไม่มีขอบเขตอาจกลายเป็นภาระ แต่เมื่อมีขอบเขตที่ดี มันจะกลายเป็นเกราะแห่งคุณค่า คนที่รู้จักขีดเส้นให้กับสิ่งที่ไม่เหมาะสม ไม่ยอมให้ใครใช้ความดีของตนเป็นช่องทางทำร้าย คือคนที่เข้าใจว่า ความอ่อนโยนก็ต้องการการปกป้อง และเมื่อคุณปกป้องความอ่อนโยนของตัวเองได้ คุณจะเปล่งออร่าของความมีระดับออกมาโดยไม่ต้องพยายาม คนอ่อนโยนอย่างมีขอบเขต มีเสน่ห์เพราะรู้สมดุล การสามารถเข้าใจผู้อื่นได้โดยไม่ต้องสูญเสียตัวตน สามารถให้อภัยโดยไม่ต้องกลับไปอยู่ในที่เดิมที่เจ็บปวด และสามารถรักได้โดยไม่ต้องทำลายความสงบในใจ นั่นคือความสมดุลที่ทำให้คนเหล่านี้ดูแพง เพราะพลังของพวกเขาไม่ใช่จากการแสดงออกภายนอก แต่คือพลังภายในที่มั่นคงและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ฉะนั้น ความอ่อนโยนอย่างมีขอบเขต คือศิลปะของคนที่เข้าใจตัวเองในระดับลึก การไม่แข็ง ไม่ยอมแพ้ แต่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด ไม่ปล่อยให้ความดีถูกใช้ แต่ก็ไม่หยุดเป็นคนดี คนที่มีเสน่ห์และดูแพง มักเป็นคนที่เข้าใจความจริงข้อนี้ดี เพราะพวกเขารู้ว่า การอ่อนโยนต่อผู้อื่น ต้องไม่แลกมาด้วยการโหดร้ายต่อตัวเอง และนั่นเองคือเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากเข้าหา เพราะอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และได้รับพลังดีๆ กลับไปเสมอ สี่. การรู้คุณค่าของเวลา คนที่มีเสน่ห์ดูแพง จะไม่เปลืองพลังกับเรื่องไร้สาระ การรู้ว่าความสงบมีค่ากว่าการเถียงให้ชนะ ในเชิงจิตวิทยา คนที่รู้จักเลือกที่ที่ควรอยู่ และคนที่ควรคุยด้วย จะถูกมองว่ามีระดับโดยอัตโนมัติ เพราะพลังของการเลือกได้คือสัญญาณของคนที่มีคุณค่าในตนเอง คนที่ดูแพงและมีเสน่ห์ไม่ได้เกิดจากความหรูหราภายนอก แต่เกิดจากทัศนคติภายในที่รู้ว่า ทุกสิ่งมีค่า โดยเฉพาะเวลา เพราะเวลาคือทรัพยากรเดียวที่ไม่มีใครซื้อคืนได้ และคนที่เข้าใจคุณค่าของเวลาจริงๆ จะมีเสน่ห์ของความมั่นคง มีระเบียบ และมีเป้าหมายในชีวิต จนใครๆก็อยากอยู่ใกล้ การรู้คุณค่าของเวลาคือจิตวิทยาของคนมีวุฒิภาวะ ในทางจิตวิทยา คนที่รู้คุณค่าของเวลา มักสะท้อนถึงความฉลาดทางอารมณ์ และวินัยภายในสูง การไม่ใช้เวลาไปกับเรื่องเล็กน้อย หรือคนที่ทำให้จิตใจสั่นสบายโดยเปล่าประโยชน์ แต่เลือกลงทุนพลังกับสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตจริงๆ คนแบบนี้จึงดูแพงในสายตาผู้อื่น เพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตามทันใคร แต่ใช้ชีวิตอย่างมีทิศทางและจุดหมาย คนที่รู้คุณค่าของเวลามักไม่วุ่นวายกับเรื่องไร้สาระ เสน่ห์ของคนดูแพงคือ ความสงบที่มีวินัย การไม่อยู่ในที่ที่ไม่ต้องอยู่ ไม่คุยในเรื่องที่ไม่จำเป็น และไม่ปล่อยให้คนอื่นดึงพลังชีวิตไปโดยไร้เหตุผล เพราะเข้าใจว่า พลังงานและเวลาคือของคู่กัน เมื่อเราให้เวลาผิดที่ ก็เหมือนเราให้พลังชีวิตผิดคน นี่คือเหตุผลที่คนเหล่านี้มักดูมีออร่า น่าค้นหา และเป็นที่เคารพโดยธรรมชาติ การจัดลำดับเวลาคือการเคารพตัวเอง คนที่รู้คุณค่าของเวลาจะไม่รีบ แต่ก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง การทำสิ่งต่างๆ ด้วยจังหวะที่มั่นคงและมีสติ เพราะเข้าใจว่าการไม่เร่งรีบไม่ได้หมายถึงช้า แต่มันคือความนิ่งที่มีทิศทาง การเลือกเวลาสำหรับงาน เวลาสำหรับคน เวลาสำหรับพักผ่อน และที่สำคัญ เวลาสำหรับตัวเอง นี่คือสัญญาณของคนที่ดูแพงในจิตใจ เพราะรู้ว่าฉันเองก็มีค่าไม่แพ้สิ่งใดในชีวิตนี้ คนที่เคารพเวลามักได้รับความเคารพกลับ ในเชิงจิตวิทยาสังคม คนที่ตรงต่อเวลา พูดแล้วทำได้ ทำได้แล้วเงียบ จะสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจโดยอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ที่ไม่ต้องสร้าง แต่แผ่ออกมาเอง เพราะใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนที่ให้ความรู้สึกมั่นคง เหมือนเวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่ไม่เร่งรีบแต่มีพลัง เราจะรู้สึกปลอดภัยและอยากเรียนรู้จากเขาเสมอ ฉะนั้นการรู้คุณค่าของเวลา คือหมายเครื่องของคนที่รู้จักคุณค่าชีวิต เพราะเมื่อคุณให้เกียรติเวลาของตัวเอง คุณก็จะเริ่มเลือกสิ่งที่คู่ควรกับเวลานั้นด้วย คนที่มีเสน่ห์และดูแพง ไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างได้พร้อมกัน แต่คือคนที่รู้ว่า อะไรสำคัญจริง และอะไรควรปล่อยไป และนั่นเองคือเหตุผลที่ใครๆก็อยากเข้าหา เพราะคนที่รู้คุณค่าของเวลา คือคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกนาทีที่ผ่านไป ห้า การมีออร่าของความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดง ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ใช่การพูดเสียงดัง หรือโชว์ว่าตัวเองเก่ง แต่คือการไม่หวั่นไหวต่อสายตาคนอื่น คนที่มีออร่าดูแพงมักยืนอยู่ในจุดของตัวเองอย่างสงบ ไม่พยายามเป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่กลับโดดเด่นเพราะมีพลังแห่งความจริงใจและความแน่นจากภายใน เสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกไม่ได้มาจากคำพูดที่สวยหรู หรือท่าทางที่โดดเด่นเป็นจุดสังเกต แต่มาจากความมั่นใจที่สงบและนิ่ง พลังที่ไม่ต้องแสดงออก แต่ทุกคนรู้สึกได้ นี่คือออร่าของคนที่ดูแพง ดูมีระดับ และมีแรงดึงดูดลึกแบบธรรมชาติ ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ต้องประกาศ ในทางจิตวิทยา คนที่มั่นใจในตัวเองจริงๆ จะไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องทำให้ใครเชื่อ เพราะพวกเขาเชื่อในตัวเองอยู่แล้ว ต่างจากความมั่นใจแบบเปลือก ที่ต้องอวด ต้องพูด ต้องโชว์ ความมั่นใจที่แท้จริงนั้นเงียบ แต่มั่นคง เป็นพลังที่มาจากการยอมรับตัวเองในทุกด้าน ทั้งข้อดี ข้อเสีย ความสำเร็จ และความล้มเหลว คนแบบนี้ไม่ต้องเสียงดังเพื่อให้ใครฟัง แต่กลับมีแรงดึงดูดที่ทำให้คนอยากฟังโดยอัตโนมัติ ความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดงคือความสงบภายใน
คนที่มีออร่าของความมั่นใจมักมีจิตใจที่นิ่ง การไม่ต้องแข่งขันเพื่อให้เหนือกว่าใคร เพราะรู้ว่าความสงบภายในมีค่ามากกว่าการชนะภายนอก พลังแบบนี้มักสะท้อนผ่านท่าที ภาษากายและสายตา การไม่พูดมาก แต่ทุกคำพูดมีน้ำหนัก ไม่ต้องแต่งเยอะ แต่ดูดีในแบบที่ไม่พยายาม ไม่ต้องดึงความสนใจ แต่ทุกคนรู้สึกอยากอยู่ใกล้ นี่คือสิ่งที่คนรอบข้างเรียกว่า ออร่าของความมั่นใจ เสน่ห์ของความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดงคือ ความนิ่งที่เปี่ยมด้วยพลัง คือความนิ่งที่สะท้อนความมั่นคง คือความสงบที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและไว้วางใจ คนที่มีเสน่ห์และดูแพง ไม่ได้พยายามเป็นใคร แต่คือคนที่อยู่กับตัวเองได้อย่างสง่างาม เพราะพวกเขารู้ว่า ความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพิสูจน์ แต่เป็นสิ่งที่คนอื่นสัมผัสได้
หก พูดช้า แต่มั่นใจในทุกคำ คนที่ดูแพงไม่รีบพูด หรือพูดเยอะเพื่อให้คนสนใจ การเลือกคำพูดเหมือนเลือกอัญมณี น้อย แต่คม และมีน้ำหนัก ในเชิงจิตวิทยา การพูดอย่างมีจังหวะและไม่เร่งรีบทำให้คนฟังรู้สึกว่าเรามีอำนาจและความมั่นคงทางอารมณ์ เพราะคนที่นิ่งได้ คือคนที่ไม่กลัวความเงียบ คนที่พูดช้า แต่กลับสะกดทุกสายตาได้อย่างน่าประหลาด ไม่ใช่เพราะเสียงดัง หรือคำที่สวยงาม แต่เพราะความมั่นใจในทุกคำที่พูด นี่คือเสน่ห์ของคนดูแพง คนที่มีออร่าความสงบและน่าเชื่อถือ ที่ใครๆก็อยากฟัง อยากเข้าใกล้ พูดช้าเท่ากับควบคุมตัวเองได้ ในทางจิตวิทยาการสื่อสาร ความเร็วในการพูด สะท้อนระดับการควบคุมอารมณ์และความคิด คนที่พูดช้าไม่ได้แปลว่าช้าจริงๆ แต่คือคนที่คิดก่อนพูด การเลือกคำพูดอย่างมีสติ รู้จังหวะในการสื่อสาร และไม่ปล่อยให้ความรีบเร่งทำลายคุณค่าของสิ่งที่กำลังจะพูด การพูดช้าแสดงถึงความมั่นคงภายใน คนฟังจะรู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเอง เพราะคนที่มั่นใจจริงๆ ไม่เคยรีบเพื่อให้ใครเชื่อ เสียงที่นิ่งและมั่นใจ คือพลังเงียบที่ดึงดูด คนที่ดูแพงและมีเสน่ห์ มักพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง นุ่ม และมั่นใจ เพราะเข้าใจว่าน้ำเสียงคือภาษาของจิตใจ คนที่รีบ พูดเร็วหรือเสียงสั่น มักสื่อถึงความกังวลหรือไม่มั่นคงในใจ แต่คนที่พูดช้า มีจังหวะ และชัดเจนในทุกคำ จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อถือ และสัมผัสได้ถึงพลังของความแน่ชัดภายใน นี่คือเหตุผลที่คนบางคนพูดไม่มาก แต่ทุกคำทรงพลัง การพูดช้าคือศิลปะแห่งความมั่นใจ ในเชิงจิตวิทยาการโน้มน้าวใจ Psychology of Persuasion การพูดช้าและนิ่ง จะทำให้คนฟังรู้สึกว่าผู้พูดมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ เพราะสมองมนุษย์จะตีความว่า คนที่ไม่รีบ คือคนที่มั่นใจว่าสิ่งที่พูดมีน้ำหนักเพียงพอ นี่คือพฤติกรรมของผู้นำ คนมีระดับ และผู้ที่รู้คุณค่าของคำพูดตนเอง การไม่พูดเพื่อให้ดัง แต่พูดเพื่อให้ชัด คนที่พูดช้า มีพลังเพราะรู้คุณค่าของคำพูด การพูดทุกคำอย่างมีสติ คือการเคารพทั้งตัวเองและผู้ฟัง เพราะพวกเขาเข้าใจว่าคำพูดคือพลัง มันสามารถสร้างหรือทำลายได้ในเสี้ยววินาที ดังนั้น คนที่มีเสน่ห์และดูแพง จะไม่ใช้คำพูดพร่ำเพรื่อ ไม่พูดเพื่อเอาชนะ แต่เลือกใช้คำเพื่อสื่อสารด้วยความตั้งใจและจริงใจ และนั่นทำให้ทุกประโยคของพวกเขา มีคุณค่ามากกว่าคำพูดนับพันที่ไม่มีความหมาย การพูดช้าแต่มั่นใจในทุกคำ ไม่ใช่เพียงมารยาทหรือบุคลิกที่ดูดี แต่มันคือภาพสะท้อนของจิตใจที่มั่นคง มีสติ และให้คุณค่ากับตัวเอง คนที่พูดช้าอย่างมั่นใจ จะมีออร่าของความสงบ น่าเชื่อถือ และมีระดับ เพราะพวกเขาไม่รีบพิสูจน์ ไม่ต้องเสียงดังเพื่อให้ใครฟัง แต่ทุกคำพูดของเขา มีพลังจากความจริงใจและความมั่นใจในใจตนเอง และนั่นแหละคือเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากเข้าหา เพราะพลังของความนิ่งและความชัด เป็นสิ่งที่คำพูดเร็วหรือเสียงดัง ไม่มีวันแทนได้ เจ็ด มีความสุขโดยไม่ต้องโชว์ เสน่ห์ที่แพงที่สุดคือความสุขที่ไม่ต้องอวด คนที่ไม่ต้องโพสต์เพื่อพิสูจน์ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร จะส่งพลังของความสงบและมั่นใจออกมาโดยธรรมชาติ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า inner validation คือความสามารถในการให้การยอมรับตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งการยืนยันจากภายนอก คนจำนวนมากจึงพยายามแสดงให้เห็นว่า ตัวเองมีความสุข แต่ความจริงแล้ว คนที่มีเสน่ห์และดูแพงอย่างแท้จริง กลับไม่จำเป็นต้องโชว์เลยด้วยซ้ำ เพราะความสุขของเขาไม่ได้ต้องการผู้ชม ความสุขที่เงียบแต่ทรงพลัง คนที่ดูแพงและมีเสน่ห์ไม่ได้วัดค่าตัวเองจากยอดไลค์หรือสายตาคนอื่น พวกเขารู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้ต้องประกาศออกไปให้ใครเห็น แต่คือการรู้สึกพออยู่ในชีวิตของตัวเอง พวกเขาอาจนั่งดื่มกาแฟเงียบๆในเช้าวันหนึ่ง อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือใช้เวลากับคนที่เข้าใจ โดยไม่รู้สึกว่าต้องโพสต์ทุกอย่างให้โลกรู้ เพราะความสุขนั้นมีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องการการรับรองจากใคร เสน่ห์ของคนที่ไม่ต้องอวดความสุข ไม่ต้องโชว์ความสุข มักจะมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดคนรอบข้าง เพราะพวกเขาดูสงบ มั่นคงและเป็นธรรมชาติ คนอื่นจะรู้สึกได้ถึงความสุขจากพลังในตัวเขา มากกว่าคำพูดหรือสิ่งที่เห็น ในเชิงจิตวิทยา คนที่ไม่พยายามพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น คือคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์สูง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูแพง โดยไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลย ความสุขแบบไม่ต้องเปรียบเทียบ คนที่มีเสน่ห์ระดับลึกเข้าใจว่า ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง พวกเขาไม่เปรียบเทียบชีวิตกับใคร เพราะรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ ใครดีกว่า แต่อยู่ที่เรามีความสงบใจมากแค่ไหน พวกเขาเลือกอยู่กับคนที่จริงใจ ไม่ใช่คนที่ดูดีต่อหน้า และเลือกใช้พลังชีวิตไปกับสิ่งที่เติมเต็มจริง ๆ มากกว่าการสร้างภาพลักษณ์ ความสุขที่ไม่ต้องโชว์ เท่ากับความดูแพงจากภายใน เสน่ห์ของการมีความสุขโดยไม่ต้องโชว์ คือความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และไม่ต้องให้ใครมารับรองว่า พอแล้ว หรือดีพอ นั่นแหละคือความดูแพงในระดับจิตใจ คนที่มีพลังแบบนี้ จะดึงดูดคนดีๆ และสถานการณ์ดีๆ เข้ามาในชีวิตเสมอ ฉะนั้น คนที่มีเสน่ห์และดูแพง ไม่ได้ต้องการให้ใครเห็นว่า เขามีความสุข เพราะพลังของเขามาจาก ความสงบในใจ ไม่ใช่การแสดงออกภายนอก ยิ่งเงียบ ยิ่งเรียบง่าย ยิ่งน่าดึงดูด